โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมช่องอากาศนะครับผมก็ ให้ผมมาเล่นเกม PUBG Mobile นะครับ ตอนเดี๋ยววันนี้จะไปลุย rank solo กันนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ rank Silver หนึ่งนะ ก็พยายามจะปั้นแล้วล่ะครับ ก็ไปดูในเกมกันเลยครับผมโอเคครับก็มาแล้วนะผมขึ้นเครื่องบินมาเดี๋ยวเราจะลงที่ไหนดีครับผม อืม ไม่รู้สิจะลงไหนดีวะเนี่ย ก็เอาเป็นว่าลงนี่แล้วกันนะครับผม โดดเลยครับผม เดี๋ยวเราดูดิมีคนตามมาหรือเปล่า ก็ฝั่งขวามีหนึ่งคนนะเมื่อกี้เห็นอยู่ ลงถึงพื้นเอ้ยมีคนลงก่อนแล้วว่าคุณผู้ชม เขาตึงอะเขาลงก่อนแล้วว่า มาดิมาดิเอ้ยเขาเขาได้ปืนเราถอยแล้วผม นายนายนายเพิ่งยิงนะขอลงก่อน นายใจเย็นเอ้ยค้าง โอ้โหได้แค่เกาะที่เราต้องย้ายเมือง <laughs> เมืองแล้วผมกลัวไว้ไม่ไหวแล้วครับผม ย้ายเมืองครับผมไปเมืองนี้ก่อนแล้วกัน ไปหาที่อ่ะเอาปืนก่อนแล้วกันครับผม ไม่ไหวครับเมื่อกี้ ได้ปืนแล้วผม ได้คิดว่ะเอาวะ ก็ช่วงแรกผมจะฟาร์มไปก่อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเจอคนผมจัดหนักเลยนะ ขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับผม rank Silver นะครับผมอาจจะแบบเฮ้ยเฮ้ยเสียงคนนะผม เสียงปืนนะผม เจอแล้วผม ตายครับผมเอช คนนี้น่าจะเป็นบอทนะ เห็นเขาแบบไม่แอบเลยเลยแบบมายิงตรงๆเลยครับผม เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนปืนไปเล่น เอส สิบหกครับผมเอ้ย ยังไงอะ ผมหลอนไปหรือเปล่านะ คูณสี่ ก็เดี๋ยวผมไปหารถแล้วก็ ไปหาคนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ฟาร์มอยู่ตรงนี้น่าจะ เดี๋ยวขอฟาร์มอีกหน่อยแล้วกันเพราะว่า เอ่อยานี่เราก็ยังมีน้อยอยู่นะครับ ขอฟาร์มไปแป๊บนึงแล้วก็ไปหารถแล้วก็ ไปหาคนเลยนะผม ไม่รู้ว่าแถวนี้จะจะมีคนหรือเปล่านะ นี่เจอแล้วผม เอ้ย เอ้ยใจเย็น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 ผม พี่ผม มาดิมาดิ เออใจเย็น เขาเอาผมแล้วผมผู้ชม เขายิงคมอยู่นะผมเนี่ย เอ้ย ฮะใจเย็นเพื่อนใจเย็น ขอพันยาก่อน โอ้ใจเย็นดิเฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนเขาอยู่ข้างบน ผมว่าแล้ว เอ้า อะไร อุ้ยเมื่อกี้ผมมันไม่ขึ้น สโคปให้ผมอ่ะ โอ้อะไรวะ จบเลยครับคุณผู้ชมโห แรงบวกสามเอง จะไปตัดเกมต่อไปเลยนะผม โอเคกับเพื่อนๆก็มาอยู่กับเกมที่สองนะครับเมื่อกี้แบบตายโง่ๆเลยอะแบบ เขายิงล้อแล้วผมผมไม่รู้ไงครับเอ้ยเขาอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมจะลงเลยแล้วกันนะ มาดิ ลงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวลง ตรงนี้ก็ได้นะครับ ข้างหน้าเราเป็นคนลงหนึ่งคนนะ เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ กลางร่มนะครับผม อ๋อเขาไปตรงนู้นคุณผู้ชม เขาไปบ้านนู้น เราฟาร์มก่อนนะครับ เมื่อกี้เขาลงแถวเขาจะไปฟาร์มได้ฟาร์มแถวนู้นแล้วครับ เดี๋ยวเราฟาร์มแถวนี้ไปเรื่อยๆก่อนครับผม เก็บหมดครับผมหาปืนก่อนตอนนี้ยังไม่ได้ปืนเลยผมได้ลูกซองว่ะ ผมไม่ค่อยถนัดลูกซองเท่าไหร่นะครับผม เราขอฟาร์มใหม่ก่อน เอ้า เรียบร้อยครับผม เฮียคนขายิงมาครับผม เกมที่สี่นะมาอยู่กับแมปกาลาคินนะ โดนเลยละกัน ไม่อยากแพ้แล้วยังไม่ได้ยิงใครเลยนะเมื่อกี้ ขอลงไปฟาร์ม อย่าเพิ่งยิงข้า อีกตรงนี้ไม่ใช่บ้านไม่ได้สัตว์เอ้ยใช่ไม่ใช่มาพี่เอ้ยใช่ใช่ใช่มีคนตามมาเปล่า เฮ้ยมี บนหัวเรามีหนึ่งคน สองคนดิเหี้ย เอาแล้วไง เตรียมมัน เขาลงไหนเอ้ยเขาลงนู่นวะ ฟาร์มเลย ซองอีกแก ขอแมวซองขอพอดีๆหน่อย สวย ยู เอ็ม พี ผมได้อยู่ครับผมเอ้ยสไน ผมเล่น sniper ด้วยแล้วกันนะ ข้างหน้ามีเสียงปืนผมใกล้ๆเลย อ๋อนี่ไงเนี่ย ตายหนึ่ง แต่เมื่อกี้ข้างหลังมันมีเสียงปืนนะผม มีเสียงปืนอ๋อเจอแล้ว เมื่อกี้ข้างหน้าเรายิงกันผม ถอยออกมาดีกว่า อ๋อ ฝั่งนี้ยิง ไม่อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ตายมาดิ เมื่อกี้น่าจะคนนะ ขอพัมยาก่อน ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งยิง พันยาก่อน เมื่อกี้เสียวมากเลยนะผมผมคิดว่าผมพลาดแล้วนะเมื่อกี้ เขายิงกันตรงไหนคุณผู้ชม อ๋อเจอแล้วบนเขาบนเขา อุ้ย อ๋อเขาเห็นผม ไม่นะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ยเขาเห็นผมนะผมเห็นตัวเขาแล้วเขาอยู่บนเขานะ มาดิ โอ้ย ไม่ไหววะ ผมต้องถอยนะ ระยะไกลผมสู้ไม่ไม่ได้แล้วจริงๆครับผม อยู่มันนี้ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยเอ้ย ข้างหลังยิงผมไม่ ตาย ข้างล่างยิงผมมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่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  โอ้ย นอนดิผมลนผมลน อ๋อบนเขา เจอแล้วผม โดนโดน โดนอยู่โดนอยู่ โอ้ยพลาดพลาด เฮ้ยขึ้นเขาไปแล้ว โดนอยู่โดน โอ้ยเขาหลบได้คุณผู้ชม อย่าหลบดิยังไง มาดิโผล่มาดิ เอ้ยฝั่งนี้มีคนอยู่ ก็เดี๋ยวเราเข้าวงก่อนนะวงอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ มาแถวๆนี้นะครับแถวๆบนเขาก่อนละกันนะครับผม ตอนนี้ครับ วงเริ่มบีบแล้ว ผมดักตรงนี้เล่นตรงนี้ก็ได้เปล่าเนี่ย ไม่เจอคนเลย แต่เมื่อกี้เขายิงตอดผมไกลๆนะ อ๋อเจอแล้ว ทำอะไรอะ ไม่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 อย่าเพิ่งเห็นผม เมื่อกี้ผมปืนลั่นเอ้ยใจเย็นเพื่อน ตัวไกลยิง ผมขอเอาตัวนี้ก่อน เฮ้ยตัวเอ้ยตัวนี้เห็นผม ผมมีระเบิดอยู่ไหมไม่มีด้วย รอเขาวิ่งมานะ เฮ้ยเราดักตลบหลังก็ได้นะครับ เฮ้ยเขาเห็นเขาเห็น สวย ได้อยู่ <laughs> สี่คิวแล้ว มาดิมาดิ ไม่เท่าไหร่สัตว์ เฮ้ยเฮ้ย ไม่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 เฮียอย่าเพิ่ง โอ้ยผมโดนหลังหลอย ใจเย็นเกือบตายเมื่อกี้ผมกดไม่ติดอะ เขามาผมแล้ว เฮ้ยเขามาผมแล้ว เขามายิงผมแล้ว มาดิเฮียสวยครับผม ไม่ได้กินผมหรอก เฮ้ยปีนดิ <laughs> ไม่ได้กินผมหรอก เฮ้ยคนนี้มียาชูกำลังครับเก็บมาครับผมเก็บมาให้หมดครับผม เดี๋ยวเราเอ้ยเอ้ยข้างหน้าเจอคนนะผม พันยาก่อนแล้วกัน เข้ามาแล้วคุณผู้ชม เรียบร้อยครับ ยังไม่นะ ผมสโคปไม่ทันนะ อะไรวะที่ได้ที่ห้าก็ก็ก็ได้อยู่นะผม ขอตึงอ่ะคนเนี้ยดูดิค่าสิบอ่ะ ยังเอาครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับกดไลค์ผมด้วยนะกดติดตามด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปผมก็วันนี้ไปแล้วนะผมบ๊ายบาย